กลับไปนี้จะตั้งใจ เอ็ม ดี อาร์ ที เท่านั้นค่ะ ขอบคุณคุณไอซ์ค่ะ
พิมพ์นะคะ ขอเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ต้องขอบคุณบ้านที่มีแต่คำว่ารัก และมีแต่คำว่าให้ ขอบคุณที่สอนและทุ่มเทให้กับพวกเรา ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่า ถ้าสมมติในฐานะของแม่ เราต้องทำให้ลูกภูมิใจที่วันนี้มีเราเป็นแม่ จะทำให้สามีภูมิใจที่มีเราเป็นภรรยา ในฐานะหัวหน้าจะทำให้ตัวแทนภูมิใจที่เรามีหัวหน้า และในฐานะของตัวแทน จะทำให้หัวหน้าภูมิใจว่า ตัวภูมิใจที่มีเราเป็นตัวแทน ขอบคุณบ้าน The Winner ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าเรามีพลังมากกว่านั้น เราทำได้มากกว่านั้นที่ผ่านมา เราไม่ได้ทำมันอย่างเต็มที่ สัญญาค่ะ ว่าพวกเราธนาคาร พวกเราชาวภูเก็ต จะนำสิ่งที่ได้ในวันสามวันนี้กลับไปพัฒนา แล้วก็จะพาคนในเครือมากันเยอะๆ มาให้รู้ว่าที่นี่มีแต่ความรักให้ เพื่อให้ทุกๆคนได้มาเอาความสามารถของตัวเองออกมา เพราะถ้าเราไม่รีบทำวันหนึ่งวันที่เราสำเร็จ คนที่เรารักอาจจะไม่อยู่ก็ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้ ขอบคุณรักบ้าน The Winner นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยาค่ะจากบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณหัวหน้านะคะ ที่สมัครให้แล้วก็พามาขอบคุณท่านวิษณุศรีทองแดงนะคะ ขอบคุณค่าย The Winner ที่สามารถปลุกยักษ์ที่อยู่ในตัวของดิฉันออกมาอีกครั้งหนึ่ง ปีสี่ห้าดิฉันเข้ามาใน เอ เอ ทำงานสามปีขึ้นหัวหน้าหน่วย มีตัวแทน สิบห้า คนออกโค้ชเจ็ดคนนะคะ ขับมอไซค์เทน่าขายประกัน เก็บเบี้ยได้สามล้าน ติดคุณวุฒิเฉิงตูนะคะ น่าจะไปได้สวย ผู้จัดการก็บอกว่าน่าจะมีอนาคตที่ดี เป็นคนที่มุ่งมั่นขยัน แต่สิ่งที่เหมือนกับที่คุณไอซ์บอกว่า อย่าทรยศกับความฝัน ตั้งแต่เด็กมาฝันว่าตัวเองจะต้องเป็นครู เพราะตัวอย่างที่ดีในชุมชนก็คือครูนะคะ เมื่อมุ่งมั่นฝันที่จะเป็นครูสอบบรรจุไว้แล้ว เงินเดือนจาก เอ เอ ก็ได้แล้ว ตำแหน่งก็มีแล้ว แต่หนังสือมาบอกว่าให้ไปรายงานตัวรับราชการครู กลับมาปรึกษาคนที่บ้าน ทุกคนบอกให้เลือกรับราชการ ดิฉันหันออกจาก เอ เอ โดยไม่กลับไปมองเลย ผู้จัดการมาคุยสองสำนักงานนะคะ คุณไพโรจน์จากสุรินทร์ คุณพิเชษจากสุรินทร์นะคะ มาคุยว่าเป็นช้างหากินอยู่ในป่า ทำไมจะกลับไปล่ามโซ่นะคะ ก็ไม่ฟัง เดินเข้าไปรับราชการ จากปี สี่ห้า จนถึงทุกวันนี้ นั่งฟังคุณไอพูดนะคะ สิ่งที่เห็นคือ เงินเดือนดิฉันนะคะ ทั้งเดือนมากกว่าเงินค่าตอบแทนรายวันของคุณไอเพียง หนึ่งหมื่น ต้นๆ หนึ่งหมื่น นิดเดียว ทั้งเงินเดือนและประจำตำแหน่งก็ประมาณ ห้าหมื่น แต่ดิฉันเป็นคนขยันทำงานมุ่งมั่นเต็มที่ ได้รับคัดเลือกจากสพมให้เป็นตัวแทนในการทำงาน ได้รับคัดเลือกจากสพทให้เป็นคณะทำงาน ดิฉันมุ่งมั่นมาก รับราชการทำงานด้วยความตั้งใจ พอมาเปรียบเทียบถ้าตัวดิฉันเองมาทำกับ เอ เอ แล้วขยันแบบนี้ รายได้คุณไอซ์กับรายได้ดิฉัน มันไม่น่าจะแตกต่างกัน เพราะดิฉันจบราชภัฏเหมือนกันนะคะ ดิฉันเป็นลูกชาวนาเหมือนกัน แต่ตอนนี้นะคะ ที่มาพูดตอนนี้ว่าจะไม่มาพูดนะคะ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนมัธยมนะคะ ในสพมสามสิบสองบุรีรัมย์นะคะ อยากจะบอกน้องๆ ได้คุยกับน้องๆในสีและคุยกับน้องหลายคน ท่านมาถูกทางแล้ว ยินดีกับท่านมาก เป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ และตัวดิฉันเองนะคะ สัญญาว่าจะปลุกยักษ์ที่อยู่ในตัวออกมาให้ได้ค่ะ คุณไอซ์คะ ขอบคุณมากค่ะ
เออไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
คุณ ติด
ค่ะ พี่เมี่ยงสีขาวนะคะ เป็นสีขาวมาหลายครั้ง มาค่ายก็หลายครั้ง เคยสัญญากับพี่ไอซ์ไปครั้งหนึ่งว่า จะขึ้นเป็นผู้จัดการค่ะ แต่ว่าทำไม่ได้ รู้สึกเสียใจ รู้สึกมันมีความรู้สึกว่าคำพูดที่พูดไป มันเป็นนายตัวเองอะค่ะ แต่เราทำไม่ได้ มาทุกครั้งก็
พี่พี่พี่
จะรู้สึกว่า
พี่จับมือหน่อย คนบ้านเดียวกันเนี่ย
เหมือนเหมือนติดสัญญากับพี่อยู่อะค่ะ
ผมอยู่ลำปะมาศ
อาจารย์ครับฝากเด็ก
วันนี้
ฝากเด็กด้วย
เมี่ยงค่ะ จะมา
ฝากเด็กเล่นคน
พูดกับพี่อีกทีนึงนะคะ ว่าปีนี้เมี่ยงจะขึ้นเป็นผู้จัดการ และเมี่ยงจะทำเอ็ม
อาชีพเดียวกัน
ดี อาร์ ทีให้ได้ด้วยค่ะ
ชื่อเดียวกันคุณครูคุณครู
แต่คนนี้
คนนี้รวยกว่าเยอะ
คนนี้รวยกว่าบาน อาชีพเดียวกันเลยคนนี้รวยกว่าบาน
มาแล้วเจ้าประจำ
อย่างแรกนะครับ ขอขอพูดสามอย่างนะพี่ อย่างแรกนะครับ ขอสารภาพก่อนเลย ที่มาค่ายทุกครั้งตลอดที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้มาเพราะอยากมา แต่มาเพราะเสียงหัวใจมันเรียกร้องให้มา
เออมันหนักฟัง เ
นะครับ
จอก็ไม่รู้
ผมขอเล่านิดนึงนะครับ มาครั้งแรกเลยเนี่ย พี่ไอก็ถามใช่ป่ะ ใครโดนหลอกให้มา ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยกมือขึ้นมาเลย และบอกกับตัวเองว่ากูจะโดนค่าย <laughs> นะครับ แต่ก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆก็ผ่านมาได้ ครั้งที่สองก็มา ก็รักค่ายยิ่งมายิ่งรัก ยิ่งมายิ่งรักนะครับ รัก รักค่ายมากๆ และสัญญาว่าจะมาทุกครั้ง ถ้าไม่ติดอะไรจริงๆนะครับ จะมาทุกครั้งเลยครับพี่ อย่างที่สอง ผมดีใจมากๆ เรื่องนึงคือ ผมนะครับ มีผู้ชายสามคนที่ผมตายแทนได้ คนแรกเนี่ยพี่งง พี่งงคนนั้นสอนใช่ไหมครับพี่เป็นทั้งพี่ชายที่ไม่ใช่พี่ชายในสายเลือดด้วยซ้ำแต่รักเขามาก คนที่สองคือพี่ไอ
แต่เรื่องเรื่องมันดีขึ้นเยอะ
อย่างที่สาม ที่มาครั้งก่อนใช่ป่ะ เดือนกันยาใช่ไหมครับ กันยาปีกาย ผม ผมบอกว่าผมจะทำ New ยู เอ็ม of the Year อันดับหนึ่งภาคประเทศไทย ผมต้องขอโทษ ผมทำไม่ได้ แต่ผมได้ที่ห้าภาคประเทศไทยครับ แล้วก็ ปีนี้แน่นอนครับเขาบอกว่าครั้งแรกกับฟลุก พี่ไอท้าแล้วใช่ไหมผมว่าครั้งแรกกับฟลุก ครั้งที่สองโชคช่วย ครั้งที่สามครับณดิษฐ์แสงมณี manager อันดับหนึ่ง of the year ภาคประเทศไทยครับ
มีไหมครับสามท่านสุดท้ายสามท่านนะครับสุดท้าย
สวัสดีค่ะ ปิ่นนะคะ จากพัทยา ได้ยินค่ายนี้บอกว่าเปิดค่ายพีไอนะคะ The Winner แต่ว่าไม่เคยสนใจ ทีนี้วันนั้นเลยไปถามหัวหน้าว่าเขามีเปิดเมื่อไหร่ หัวหน้าก็เลยบอกว่าเป็นเพื่อนเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ ลองทักไปสิ เราก็ทักพี่ไอมา สามเดือนผ่านไปพี่เขาก็ไม่อ่าน เราก็บล็อกเฟซพี่ไอออก เราคิดว่าไม่เป็นไรหรอก เราตัวแทนตัวเล็กๆพี่เขาคงไม่สนใจ แต่เวลาพี่เขาไปทูตวิชาการระยองเราก็ไปทุกครั้ง ไปถ่ายรูปเอามาดูทุกครั้ง <laughs> ทีนี้ก็เออขอไปพี่เขาใหม่สิ พี่เขาก็รับ ทักไปอีกพี่มี The Winner เมื่อไหร่จองหน่อยนะคะ สองที่หนูจะไป พี่เขาก็อ่านแล้วก็ไม่ตอบ หนูก็เลยบอกว่าพี่ไปบอกแฟนหัวหน้าว่าหนูขอร้องให้พี่ทักให้หนูหน่อยได้ไหม เพราะว่าหนูเป็นตัวแทนเขาคงไม่รู้หรอก คงจะรู้จักแต่หัวหน้าหน่วย ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง หัวหน้าหน่วยก็เลยส่งอบอกว่าพี่ไอ้อะจะเปิดเดือนเมษา เขาส่งมา หนูก็เลยบอกว่า อ้าว แล้วทำไมหนูเขาไม่อ่านเลย ทีนี้พี่เขาก็เลยลงสมัคร ไม่ไม่ใช่ลงสมัคร หนูก็เลยบอกว่า งั้นพี่หนูขอเลขบัญชีอะไรมา หนูจะโอนไปไปให้ ตังไปให้ พอถึงวันจริงๆ หนูโอนเงินไปไม่ได้ หนูก็เลยบอกหัวหน้าว่า งั้นหนูก็ไม่ไปก็ได้พี่ เพราะว่าหนูทักเขาไปสองครั้งเขาก็ไม่ทักหนู ทีนี้หัวหน้าบอกไม่ได้ เป็น อ่า เป็นผู้ชายในฝันเธอไม่ใช่เหรอ ทีหลังหนูก็มาด้วยนะคะ แต่ว่าบอกว่าชอบพี่ไอซ์คือ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ชอบแบบนั้นค่ะ คือแบบว่า คือยังไงอ่ะ น่ารักไปหมดเลย คนทุกคนอยากพูดเหมือนหนูนะคะ แต่ไม่กล้าพูด แต่วันนี้หนูคาใจหนูเลยอยากพูด เพราะว่าแกบล็อกเฟซแกไม่อ่านไม่ไม่อะไรหนูเลย แล้ววันนั้นหนูก็เลยบอกให้หัวหน้าหนูเอาเงินเขาโอนมาให้ แล้วหนูก็เอาเงินหนูให้หัวหน้าทีหลัง หนูอยากจะบอกว่าถ้ามีเขาวหน้าหนูจะมาอีกค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
แน่นอนจริงนะ <laughs> ต่ายนะคะ จากโคราชนะคะ ก็ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานนะคะ ขอบคุณพี่ไอซ์ ขอบคุณที่ปรึกษาทุกท่าน ขอบคุณพี่ทีมเสื้อขาวทุกๆคน ที่ให้พลังอย่างดีในวันนี้นะคะ ตลอด สาม วันที่ผ่านมา แล้วก็ขอบคุณที่ตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ไม่ปิดกั้นโอกาส ทั้งๆที่สามวันนี้ เราควรจะได้นอนอยู่บ้านใช่ไหมคะ สามวันนี้เราได้ใช้เวลากับครอบครัวถูกต้องไหมคะ ขอดูมือคนที่มีลูก มีสามี มีภรรยาหน่อยค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ถามตัวเองว่า คุณขโมยเวลาของพวกเขามานานเท่าไหร่ ขโมยมามากพอแล้วหรือยัง ล้อเล่นกับตัวเองมานานเท่าไหร่แล้ว แล้วจะจริงจังได้เมื่อไหร่ พี่ไอคะ ทุกคนคะ อยากให้จำไว้ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ออนวลีประทุมศรี จะติด เอ็ม ดี อาร์ ที ภายในปี ห้าเก้า นี้ให้ได้ค่ะ
ค่ะ ชื่อนวลนะคะ มาจากพัทยา จากทัพยาค่ะ ครั้งแรกที่ตัดสินใจมาค่ายนี้ เพราะว่าแค่คำว่าอยากรู้ อยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้เขามีดีอะไร ทำไมเขาเก่งจังเลย ทำไมเรารู้สึกว่าเรารัก เอ เอ เราชอบ เอ เอ แต่เราทำงาน เอ เอ มันไม่เคยยอดเยี่ยม หลายๆครั้งอะค่ะ ที่ไปค่าย ก็มีความรู้สึกว่าเรา เราได้พลังมา แต่ไม่เคยไขกุญแจความสำเร็จได้สักที ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ทำให้รู้สึกว่าเรารู้ว่าความสำเร็จอะมันอยู่ที่ใจเรา อยู่ที่ในกำมือเรา แต่เราไม่เอามันออกมาใช้ต่างหาก คิดว่ากลับจากค่ายครั้งนี้ไป หัวหน้านะคะ ผู้ที่แนะนำเข้าสู่อาชีพ เขาก็เกิดจากค่ายนี้ เราในฐานะคนที่ตามเข้ามา ก็คิดว่าตัวเองจะเกิดจากอาชีพนี้ เอ่อ เกิดจากค่ายนี้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณ The Winner ค่ะ
สวัสดีค่ะ